โอโตนเทวะสังขาโยสัสสะเทวะสังฆาจะสัพเพอินทาปมนานายังสัมปิเทวตาลักขันตาปปทาอัฏฐาตั้งเหนือเสียนเก้าเขาจะไหว้ ท้าวปัตวีข้าจะไหว้พระแม่ธรณีเจ้าของที่เจ้ากรุงพลีเจ้าแผ่นล่าสิบนิ้วข้าไหว้คุณพญานาคาบากหน้าบ่ายตาเทวดาทุกพระองค์ข้าน้อยขอสมาขอเป็นตัวแทน ทำพิธียกเสาเอกและเสาโทของบริษัทเอ็มเมกะคอร์ปอเรชั่นโดยคุณณัฐภูวดิตเตชะสมภพกรรมการผู้จัดการณริมถนนบางนาตราดขาเข้ากิโลเมตรที่เจ็ดตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฤกษ์มงคล สิบเอ็ดจุดสี่เก้า น ทุกสิ่งนานาข้าจะขอที่กลางเขาเทวดาท่านเท้าจงมาช่วยเอ็นดูขอที่จะขุดคูขอที่จะขุดคลองขอที่นั่งขอที่นอนขอที่ตั้งเสื่อศาสตร์หมอนสิ่งใดขอให้ทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์สวาหยะสิทธิกายะพระวิษณุกรรมพระอาทิตย์อันเสด็จรุ่งเรืองฉายสิทธิสิทธิแห่งพระเพลิงทั้งซ่านกายเผาธาตุทั้งหลายให้ย่อยยับกับพระแม่ธรณีสิทธิสิทธิแห่งพระจุตุโลกบาลทั้งคนทานพายท่องเที่ยวดูถุงสัตว์ประชาสิทธิสิทธิแห่งพระหนุมานผู้ผานกรุงลงกาฝูงยักษ์นานาให้พินาศจิตหายสิทธิสิทธิแห่งพระเพลิงพระพายพระพิรุณให้เป็นลมเป็นฝนเลี้ยงสัตว์ทุกตนให้สุขสำราญสิทธิสิทธิแห่งมหาโยคีศรีสิทธิทิพยาธรเสด็จลอยล่องมาบำบัดโทสะโทสาสิทธิสิทธิแห่งครูอุปชาท่านได้กุณาพบเห็นฝูงชนสิทธิแห่งบิดามารดาซึ่งท่านได้เลี้ยงลูกหลานตั้งแต่เกิดมาในครรภ์สิทธิสิทธิแห่งเจ้าวิมานสวรรค์เทพยดามานั่งชุมนุมกันทะเนศเท้าพันตาทั้งแถวเทพาผู้ดูแลฝูงชนทั้งขาวมหาพรหมลงมาประสิทธิ์ให้ต้นกูจะทำการมงคลทั้งมวงจะยกเสาเอกและเสาโท นะณวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ขอให้บังเกิดเป็นเมตตามหานิยมเป็นอาคมอาถรรพ์สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิสังฆังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชยโยนิจังสิทธิราโพนิรันตรังสิทธิกัมมังประสิทธิเมภวันตุนะโมนมัสสิตวาข้าแต่พระศรีตีพิษวิจิตรจุฑา